ก็ตัวเมืองเทศบาลเมืองอำนาจเจริญ ก็ ถนนเลี่ยงเมือง อำนาจเจริญ ตัวเมือง อำนาจเจริญนะ ทางเลี่ยงเมือง ถนนช่วงนี้ก็จะเป็นถนน 8 เลนนะครับเพื่อนถนน8 เลน แล้วก็ตัวเมืองอำนาจเจริญก็ นี่นะฮะ อำนาจเจริญ1 กิโล ยโสธร54 กิโล ทางยโสธรนี่ก็จะไปทาง เข้ายโสธรก็จะไปทางร้อยเอ็ดสารคาม สุรินทร์บุรีรัมย์แยก ไปทางนู้นได้นะฮะถึงนครราชสีมาแล้วเข้ากรุงเทพนะฮะ เส้นทางนี้ก็ ถ้าเพื่อนๆนะฮะ มาเส้นนี้ก็ ค่อนข้างที่จะวิ่งสะดวกสบายนะฮะถนนก็6 เลนนะฮะเพื่อนๆ มหาวิทยาลัยนะฮะ นี่บรรยากาศ เข้าตัวเมืองอำนาจเจริญนะฮะเพื่อน บรรยากาศสองข้างทางนะฮะ ก็จะมี ทางนู้นก็จะเป็นบิ๊กซีอำนาจเจริญ2 กิโลเมตรนะฮะเพื่อนบิ๊กซีนี่ก็จะไปทางมุกดาหาร ไปทางจังหวัดมุกดาหารไปทางนครพนมนะฮะ ศาลากลางจังหวัดไปทางขวา โรงเรียนก็ไปทางขวา ตรงไปก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นตัวใจกลางเมืองนะฮะใจกลางเมืองอำนาจเจริญ เลี้ยวขวาไปมุกดาหารเลี้ยวซ้ายไปอุบลราชธานีตรงไปก็ยโสธรนะเพื่อน ถนนนี้ก็ วิ่งสะดวกสบายนะถนน6 เลนนะเพื่อน ก็ถนน6 เลน นี่คือบรรยากาศ ตัวเมืองจังหวัดอำนาจเจริญช่วงเช้านะครับเพื่อนฮะ ตัว อำเภอนี้ก็ จังหวัดอำนาจเจริญนั้นก็ตามหลักภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์ก็แยกมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเพื่อน แยกมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะ ก็ ตัวเมืองก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อน ถนน6 เลนนะฮะ รถก็จะวิ่งได้เรื่อยๆนะฮะ คล่องตัวนะครับเพื่อน ถ้า เพื่อนๆท่านใดมาแถวนี้ก็ ไปทางอุบลนะฮะนี่ก็จะมีสะพานข้ามไปสปปลาวนะฮะ ไปทางมุกดาหารก็จะมีสะพานข้ามไปสปปลาวนะฮะ สะพานข้ามไปแขวงสะหวันนะเขตนะฮะเพื่อนๆ เส้นทางก็ ในตัวเมืองอำนาจนั้นรถก็ วิ่งได้เรื่อยๆนะ รถก็วิ่งได้เรื่อยๆนะเพื่อนๆ แต่ก่อนนี้ อำนาจเจริญก็จะมีโรงหนังอยู่หนึ่งโรงนะ เป็นโรงใหญ่นะ เดี๋ยวนี้ก็ โรงหนังก็เดี๋ยวนี้ก็ไปอยู่ในห้างหมดแล้วนะฮะห้าง อยู่ตามห้างนะ นี่ก็บรรยากาศ พาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศตัวเมือง อำนาจเจริญนะฮะเพื่อน ก็ รถในตัวเมืองก็จะติดอยู่ไม่กี่วินาทีนะเพื่อนนะ ก็จะมีไฟเขียวไฟแดง เลี้ยวขวาก็จะไปทางเส้นมุกดาหาร ออกไปอำเภอเสนางอำเภอเลิงนกทานะฮะ ก็จะไปทางอำเภอหนองพอก อำเภอโพนทองเข้าจังหวัดร้อยเอ็ด ไปสารคามได้เหมือนกันนะไปเส้นที่จะมุ่งหน้าไปทางมุกดาหารนครพนมสกลนครบึงกาฬ เชื่อมต่อไปสปปลาวได้เหมือนกันนะฮะ ตัวเมืองอำนาจเจริญก็ ธนาคารก็จะมีทุกธนาคารนะในตัวเมือง นี่ก็เป็นบรรยากาศตัวจังหวัดอำนาจเจริญนะเพื่อนๆก็ท่านใด มีเวลาว่างก็มาท่องเที่ยวนะฮะ ก็จะมีสถานท่องเที่ยวเช่นถ้ำแสงเพชร ภูพลทองภูเกษตร เชื่อมต่อภูสาดอกบัวนะฮะแล้วก็มีภู เล็กภูน้อยภูเกษตรภู ต่อกันเป็นทิวเขายาวนะฮะ ใกล้กับแม่น้ำโขงนะฮะเพื่อนๆ นี่ก็ ตัวเมืองก็จะมีเซเว่นอยู่หลายเซเว่นนะฮะ มินิมาร์ทร้านอาหารนะฮะ ในตัวจังหวัดก็จะมีพระมงคลมิ่งเมือง เป็นสถาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอำนาจเจริญนะเพื่อนๆก็ พาเที่ยวชมนะฮะ ท่านใดก็ สำหรับคลิปนี้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ความบันเทิง ความตื่นตาตื่นใจ สำหรับการพาเที่ยวชมตัวจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเพื่อนๆพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ